ดูภาพที่พระเจ้าอยู่หัวทรงประทับนั่งกับพื้นเมื่อทรงสนทนาธรรมกับพระสงฆ์สิครับ แล้วดูอีกภาพ คนไม่ป่วยนั่งตีเสมอสมเด็จพระสังฆราช นั่นก็ฝีมือคนไทยพุทธจัดให้อีก ผู้จัดเป็นใครหาเอาเองนะครับ นี่หมายความว่าไอ้คนที่จัดนั่งถ่ายภาพต้องการชี้นำว่าต่อไปพระเจ้าอยู่หัวต้องนั่งกับพื้นคุยกับจุฬาราชมนตรีแล้วล่ะครับ สุดท้ายภาพอิสลามน้อมรับอัตลักษณ์ไทยโดยคุกเข่าต่อพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 แต่ก็ถูกผู้เฒ่างัดคัมภีร์อัลกุรอานออกมาสอนว่าให้คุกเข่าได้เฉพาะพระเจ้าเท่านั้น คนนั้นนับถือศาสนาพุทธหรือไม่ไม่ทราบแต่ชอบอวดรู้เรื่องพระพุทธศาสนา สรุปได้ความว่าปราชญ์ก็โง่ได้คำพูดเป็นการบอกว่าพระเจ้าอยู่หัวแค่คนธรรมดาไม่ต้องคุกเข่านั่นแหละคือการทำลายอัตลักษณ์เป็นนัยยะที่ไม่ต้องพูดเต็มๆเห็นไหมครับผู้ทำลายอัตลักษณ์ไทยคือใครก็คือคนไทยธรรมดานี่แหละครับมันคิดว่าคนไทยโง่ไงครับก็เราไม่รู้จักใช้ศักยภาพของตัวเองไม่ศึกษามัวแต่พึ่งกฎหมายพึ่งเจ้าหน้าที่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
พวกมุสลิมเนี่ยเขาถือเลยนะทุกคนเท่าเทียมกันหมดอยู่เพียงต่ำกว่าพระเจ้าเท่านั้นเอง นี่ผมเคยเลยนะ ตอนคุณอะไรเนี่ย เป็นประธานสภาเป็นมุสลิมเนี่ย
อ๋อวันวอมัดนอมาทา วันวอมัด
เนี่ยเขานั่งกับพื้นกันในหลวงเลยผมบอกเรื่องอะไรอ่ะ คุณเป็นมุสลิมได้ไง คุณต้องนั่งต่ำกว่าพระเจ้าเท่านั้น ที่ผมพ้นคดีนี้ พูดจะไม่เกรงใจนะ ได้พระบารมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงแนะนำให้รัฐบาลยุติคดีนี้ ลำพังรัฐบาลไม่ทำอะไรเลย ประยุทธ์นั่งอยู่เฉยๆเลย พระองค์ท่านจะทรงดำเนินพระบรมราโชบายยังไงเนี่ยผมไม่สามารถจะพูดได้แต่ผมเชื่อเลยนะ ว่าพระองค์ท่านเนี่ย ทรงหวังดีต่อบ้านเมือง การที่ท่านอยู่เยอรมันนั้น ผมเห็นว่ามีข้อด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 ีมากกว่าข้อเสีย เพราะว่า พระองค์ท่านไม่ได้ทิ้งงานเลยนะครับเท่าที่ผมทราบเนี่ย สถาบันพระมหากษัตริย์ จะสอนได้อย่างเดียวสถาบันนี้มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์สถาบันนี้รับใช้ราษฎรหรือไม่รับใช้ราษฎรโปร่งใสไหมแตะต้องได้ไหมวิพากษ์วิจารณ์ได้ไหมถ้าไม่มีเช่นนี้อย่าเอามาสอนโยนไปไว้ที่อื่นเลยและให้ในหลวงอยู่เยอรมันตลอดไปไม่ต้องกลับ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 มาเลย